สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะพี่จะมารีวิวขนมเซอร์ไพรส์ แต่อันนี้ไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะคะ มาดูกันเลย เดี๋ยวพี่จะแกะก่อนนะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะพี่ใช้เล็บแกะค่ะพี่มีเล็บยาวๆนี่ ขออนุญาตนะคะ อุ้ย แกะไม่ได้เลยล่ะค่ะ ก็จะ มีขนมที่รู้แล้วข้างในมีอะไรอ่ะ ไม่มันเพื่อจิ๋ว เดี๋ยวมาแกะดูขนมกันเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะ ช่างมันเถอะเนาะ ขนมนี่เลยค่ะนี่ เป็นแท่งๆนะคะ เก็บไว้ก่อน พี่จะมา นี่ก็ ราคา5 บาทเองค่ะ สติกเกอร์เวเฟอร์สอดไส้ ขนมหวานกลิ่นนม แมจิก บราวนี่นะคะ แกะขนมนี้กันเลยค่ะ แกะขนมนี้กัน แกะกันเลยแกะกันเลย แกะกันเลยพี่นนท์ แกะกันเลยแกะกันเลย แกะกันเลยนะคะ เราจะรู้กันเลยนะเราจะรู้กันเลยนะนี่รสแรกเลยคือรสอ้าว รสอะไรวะ นี่รสอะไรไม่รู้นะคะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะนี่รสสีเขียวๆเลย เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะคะนี่เป็นเม็ดแต่เป็นเม็ดสีเหลืองเห็นไหม เห็นเหลืองๆไหม มัมกันเลยค่ะ พี่รู้ละ รสส้มโอค่ะ กลิ่นแบบ อร่อยมากเลยค่ะ แต่กลิ่นเหม็นๆนะคะ เดี๋ยวพี่ขอแกะให้หมดก่อนนะคะ เสร็จแล้วที มาดูมีกี่เม็ดกันเลย พี่ชิมไปแล้ว หนึ่งรส เดี๋ยว ให้มาชิมด้วย ทำยังไง ติดฟันมากค่ะ แต่พี่เคยกินมาหมดแล้ว มันอร่อยมาก พี่จะเก็บไว้ นะคะตรงนั้นพี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ